ในกล้องที่เป็น Optical View Finder เมื่อเปิดใช้ช่องมองภาพ OVF นะครับ จะสามารถเปิดใช้งาน Electronic range finder เพื่อช่วยในการปรับความชัดในโหมด Manual Focus หรือสังเกตความชัดในโหมด Auto Focus ได้ โยกสวิตช์ไปด้านซ้ายนะครับ จะเกิดกรอบสีดำที่มุมล่างขวา แล้วจะมีการขยายภาพที่จุดโฟกัสให้เห็นที่กรอบนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรียกว่า Electronic range finder เราสามารถหมุนวงแหวนโฟกัสเพื่อปรับความชัด โดยดูจากภาพที่กรอบ Electronic range finder ได้ หรือเมื่อใช้ระบบ Auto Focus นะครับ ก็จะเห็นว่าภาพในพื้นที่ปรับความชัดนั้นเนี่ยมันชัดมากน้อยแค่ไหน Electronic range finder จะใช้ได้กับการโฟกัสเฉพาะจุดเท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถใช้กับระบบ Wide Area Zone Focus แล้วก็ Focus Tracking ได้